เอา ผู้ลังคนก็คอมเมนต์มาหลาย
ว่าจังไหนยาย
ตอนนี้ยอดเท่าไรอะไรยังไง
โอ้
อีภาคนี่ถ้าเอาช็อตเด็ดดีดีเนาะ
อาจอบดีดี
ได้อีพี
พ่อข้าก้อยงัวไปเดี๋ยวนี้
เราจะมาลุ้นนะครับลุ้น ยอดมาลัยรวม ยอดมาลัยรวมเอา
ก็เป็นขวดข้า
เราไปใส่หรอแล้วคือบริเวณเฮ้า
เรียนอยู่ผมพูดพูดเรื่องหลังผมไปเปลี่ยนหน้าที่
ปุ่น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 ยก
เดี๋ยว
กัน
ข้างหลัง
ขออนุญาตตัวเดี๋ยวปะ อืม
โอ้ย
สภาพอื่นข่อยออกมา
อ้าว ยอดมาลัยรวมนะครับ
ครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบแปดคะแนน
โอ้โห
อันนี้เรายังไม่สรุป สหมงคลฟิล์ม
โอ้ย
โอ้ย
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดสิบแปด คะแนน และมาที่ยอดใหญ่ของอุ๋งอิงวันนี้นะครับ ห้าแสน หกหมื่นสี่พันหกสิบเก้า คะแนนครับ ลบลบ
ฟังฟังฟัง
จะเป็นมึงสายตาบดีเนาะ
เอา
ศูนย์หกเก้า เจ็ดเจ็ดแปด ศูนย์แปดแปด
โอ้ย
อีหยังกระเท่ากับที่บัดนี้โอ้ย
ขอตัวหลายๆยายข่อยบ่เคยซื้อเลขดูคือเจ้าเนาะ ยายของซื้อเลขซุมือ
ซื้อ กูมีอาจารย์ได้หรอ ผู้ใดอาจารย์กูหูบ่
ไป
อาจารย์หน่อย ห้าหกสี่ สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
ลบเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด ปั๊บ
ยอดอุ๋งอิงวันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน
เอ๊
บวกเจ็ดแสน บวกเจ็ดแสน
มือเดียวได้นี่
เจ็ดแสนแหม่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคะแนน เดี๋ยวเรามาสรุปใหม่
เกิน
ไปไป
เบื้อง
ทะลุ
ไปสิมาลองเพลง
สอดพร้อม
เบื้องต้นที่ซื้อได้หนิบางหันนี่เนาะ
ไปสิมาลองเพลง
เจ้านั่นล่ะ เจ้าตัว
ไปป๊อปแปม มึงสิมาถ่ายแต่คลิปบริภาคนี่ ถ่ายเธอสองคนสามคนเอาอุ้งอิงมาลองเลย ฮะ ฮะผู้ใดก็
ละครเน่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 
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดเฮ้ย
ขอพี่ตุลกับพี่มอดร้องเพลงคู่กันเลยบ่ค่ะ
เออป้าเมื่อ
มาเลย มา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 
แม่ อุ๋งอิงเอาสิเอาสิ่งที่มันเป็นไปได้หน่อยลูก
ขอพ่อมอดผู้เดียวก็ได้ค่ะ
เพราะ เออ
มาพ่อมอด มามา
พอหมอดแม่พอหมอดเอา
มาพ่อมอด
แม่ครั้งแรก
เอาลูกไปน้ำอ่ะเออ
ลูกไปนั่ง
เอาแบบ
เอาเอาหางเครื่อง
อุ้งอิงสัมภาษณ์เลยนะ
หางเครื่องประจำตัวดิ
สวัสดีครับ
สัมผัสว่าจังไดคะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
เอา
โทรศัพท์โทรศัพท์
ไปใส่อ่ะ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอิ้นซื่อ
อ่ะ พี่มอสนะครับผมมือมิกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนที่ดังเอาเอาเอา
เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่
ให้สาวสวยสัมภาษณ์ดีกว่า
พ่อได้ฟังแก้ว
เอออุ้ย
โอ้ย ให้เบ้ากันเนี่ย
สัมภาษณ์เขาเพลงอะไร
อันนี้แลนหนีแล้ว
Good afternoon, everybody.
โอ้ย
What you say?
I'm fine, thank you, and you sit down.
Okay.
พี่บ้าเอ้ย
พ่อได้ฟัง
อันมื้อนี้สิมาลองเพลงพี่แทนพี่ตูกค่ะ จะมาลองกับพี่มอดนะคะ
ลูกพ่อกันใจไม่ใช่คนเสียติด
ลีลาตะลักนะลีลาบดี มากกะสิว่าเฮามาถ่ายคลิปอย่างเดียวเฮาก็เลยต้อง สวัสดีพ่อแม่ทางบ้านสุขุทุกคนนะคะ ที่จริงกับว่าเป็นคนแบบนี้ก็เป็นคนเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ทุกคนก็จะเห็นนะคะ เมื่อในอุ้งอิงกะ แตกหลานกลัวนะคะ พี่ว่าแป๊บก็แตกขึ้นกันค่ะ
เป็นหยังล่ะ
ตีนแตก
เออได้ได้ได้
ไปแล้วเด้อไปอยากขัดขวางครู ขออนุญาตจีบกันข้าวหนึ่งนะคะเนาะ
พ่อได้ฟังแก้วเว้าก็บอกกันเล่ากันในนิทาน
เอา
อย่างน้อยนะแก้วกับป้าบ่
ขออนุญาตเบิ่งเนื้อนะ ทุลักทุเลนะครับ
ผ่านไปอย่างทุลักทุเลขอโทษขออภัยพ่อแม่แม่ที่อยู่ทางบ้าน